อัจฉริยะดับเครื่องชนเปิดคลิปนาทีเจ้าหน้าที่นำร่างแตงโมออกมาจำลองใบพัดเรือวันที่ 9 พฤษภาคมที่โรงแรมนนทบุรีพาเลซอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมนำทีมงานแถลงเปิดหลักฐานสำคัญขบวนการสร้างพยานหลักฐานเท็จคดีแตงโมนิดาโดยการแถลงครั้งนี้ทางอัจฉริยะเผยว่า GPS เรือมีการแก้ไขหรือ GPS เสียหลักฐานจึงไม่น่าเชื่อถือและเจ้าหน้าที่ตำรวจไม่ควรนำมาเป็นหลักฐานในการนำคดีเพราะไม่น่าเชื่อถือนอกจากนี้ยังมีการเปิดข้อมูลที่กระติกอ้างว่ามีการวนเรือไปหาแตงโมภายในเวลา 30 วินาทีซึ่งไม่เป็นความจริงส่วนเรื่องที่ตำรวจอ้างว่ามีคลิปคนนั่งท้ายเรือในนาทีที่แตงโมตกเรือนั้นไม่สามารถพิสูจน์ได้ว่าเงานั้นเป็นคนหรือไม่จึงไม่น่าเชื่อถือต่อมาทางอัจฉริยะยังได้เปิดคลิปขณะหมอเอาร่างแตงโมมาจำลองใบพัดเรือโดยไม่อนุญาตคุณแม่แตงโมหรือญาติซึ่งเป็นเรื่องที่ผิดหลักจริยธรรมโดยอัจฉริยะมีการเปิดคลิปขณะแพทย์นิติเวชเอาร่างแตงโมมาเทียบกับใบพัดเรือในคลิปดังกล่าวมีแผลถูกใบพัดเรือ 9-10 ครั้งนอกจากนี้ทางอัจฉริยะยังมีการหาหลักฐานอื่นๆอีกด้วยเพื่อประกอบความน่าเชื่อถือนอกจากนี้ยังมีคลิปเสียงเจ้าหน้าที่ตำรวจยอมรับกับหมอนิติเวชว่ามีการทำหลักฐานแตงโมขึ้นมาจริงเป็นการยอมรับจากตำรวจภูธรภาค 1ยศพันโทขึ้นไปและมีประเด็นแผลข้างขวาไม่ได้เกิดจากใบพัดเรืออีกด้วยขอขอบคุณข้อมูลจากทีนิวส์ขอบคุณค่ะ